The Truth เจาะลึกจริง
เจาะลึกจริงค่ะเราจะมาตามประเด็นของพิธาอย่าขี้ขลาดเหมือนธนาธรปิยบุตรท้าให้ลาออกจากสสมานำม็อบเองถ้าอยากจะสู้แก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่าเก่งแต่ปากนั่งในห้องแอร์ ย้อนไปเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลได้เสนอแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นการเสนอแก้ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าไม่มีทางผ่านการพิจารณาของสภาเพราะเสียงของสสมีอยู่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หรือ สี่ร้อยแปดสิบหก คนขึ้นขึ้นลงลงเพราะมีสสถูกเพิกถอนสิทธิทางการเมืองด้วยในจำนวนนี้ค่ะก็เป็นสสของรัฐบาลถึง สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียงในขณะนั้นตอนนี้อาจจะเหลือ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ หรือ สองร้อยเจ็ดสิบห้า คนในขณะที่สสฝ่ายค้านมีเพียง สองร้อยสิบ คนและใน สองร้อยสิบ คนนั้นตอนที่พรรคก้าวไกลยื่นเสนอ เก้า คนของพรรคก้าวไกลก็ไม่ยอมร่วมลงชื่อด้วยส่วนพรรคเพื่อไทยก็ต้องจับตาดูกันว่าถึงเวลาจริงจะโหวตหรือไม่โหวตแต่ด้วยเสียงที่ไม่เพียงพออยู่แล้วยากที่จะชนะแต่พรรคก้าวไกลก็ยังผลักดันด้วยเหตุผลที่ว่าขณะนั้นรัฐบาลได้ดำเนินคดีกับแกนนำม็อบสามกีบในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่างต่อเนื่องสาเหตุก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์ออกมาบอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเมตตาไม่อยากจะดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กลุ่มคนพวกนี้แทนที่จะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแต่กลับถือช่องว่างนี้โจมตีสถาบันบิดเบือนข้อมูลที่เลวร้ายอย่างต่อเนื่องจนถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี ห้าสาม ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จึงได้ออกประกาศเพราะคงจะพิจารณาเห็นแล้วว่าไม่ว่าจะวิธีไหนแกนนำม็อบสามกีบและผู้ที่บงการอยู่ข้างหลังไม่ได้ลดลาวาศอกจึงประกาศว่ารัฐจะดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดกฎหมายทุกมาตราไม่มีข้อยกเว้น นับแต่วันนั้นแกนนำม็อบก็โดนเข้าไปคนละห้าคดีสิบคดีบางคนถึงยี่สิบคดีถามว่าทำไมคดีถึงเยอะก็เพราะไม่สำนึกประกันตัวได้ก็ยังออกมาโจมตีบิดเบือนอย่างต่อเนื่องไม่มีความเกรงกลัวใดๆพรรคก้าวไกลเองรวมทั้งผู้ที่บงการจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคด้วยหรือไม่นั้นคงทนไม่ได้จึงต้องนำเสนอแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเพื่อแสดงให้เห็นว่ายังยืนอยู่ฝั่งแกนนำและก่อนหน้าที่พรรคก้าวไกลจะนำเสนอแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งเดือนก็คือวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ปิยบุตรแสงกนกกุลอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ก็ได้เปิดประเด็นขึ้นมาก่อนว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องแก้กฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หลังจากที่ไม่ได้พูดเรื่องนี้มา สิบ ปีทำไมปิยบุตรต้องออกมาพูดเรื่องนี้ตอนนี้เพราะย้อนไปเมื่อ สิบ ปีก่อน สิบแปด กันยายน พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าคณะนิติราษฎร์เป็นกลุ่มอาจารย์กลุ่มเดียวที่ออกมาสนับสนุนให้เด็กกระทำความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แต่ขี้ขลาดไม่ออกมาเองกลัวสถานะความเป็นอาจารย์ของตัวเองที่เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างมหาวิทยาลัยที่มีเงินเดือนกินอยู่ดันเด็กๆลูกศิษย์ออกไปสู้แต่ตัวเองหดหัวอยู่ในกระดอง หากจะถามว่าทำไมต้องเป็นวันที่ สิบแปด กันยายน ห้าสี่ ก็เพราะจะรำลึกถึงการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า และทำไมการรัฐประหารเมื่อ สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า ถึงมาพูดในวาระครบรอบ ห้า ปี เรื่องที่เกี่ยวกับการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็เพราะคนพวกนี้พยายามที่จะสร้างเรื่องมาโดยตลอดว่าสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เบื้องหลังการรัฐประหารนั่นเอง ความพยายามแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของพรรคก้าวไกลจึงเป็นการตกม้าตายโหวตในสภาก็แพ้แต่ทำไมพรรคก้าวไกลยังต้องนำเสนอ หนึ่ง ชัดเจนค่ะเพื่อให้เห็นว่ายืนอยู่ข้างเด็กพวกม็อบสามกีบไม่ได้ทิ้งนะเห็นไหมพยายามแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อยู่แต่สู้เขาไม่ได้ดังนั้นจึงปลุกระดมให้ลุกขึ้นมาสู้ สอง ก็เพราะต้องการเปิดประเด็นการอภิปรายในสภาพรรคก้าวไกลจึงใช้โอกาสนี้อภิปรายและก็พาดพิงโจมตีไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะข้อเสนอในการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นเกี่ยวพันกับสถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ต้องตกม้าตายก็เพราะเมื่อพรรคการเมืองจะนำเสนอร่างพระราชบัญญัติก็ต้องผ่านกลุ่มงานพระราชบัญญัติและยติหนึ่งสำนักการประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็เหมือนกับหน่วยงานต่างๆของสภาที่จะพิจารณาว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นอย่างไรเข้าเกณฑ์หรือไม่ซึ่งก็ปรากฏว่ากลุ่มงานพระราชบัญญัติและยติหนึ่งได้ทำหนังสือมายังพรรคก้าวไกลว่าการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพื่อจะให้มีการยกเว้นความผิดและการยกโทษต่อความผิดฐานหมิ่นประมาทและดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์นั้นเป็นการขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญมาตรา หก ซึ่งบัญญัติไว้ว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ แต่พรรคก้าวไกลไม่จบ ที่จะต้องนำมาพูดกันในตอนนี้ก็เพราะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลออกมาโพสต์แย้งซึ่งการแย้งนั้นก็ทำให้เห็นความคิดและธาตุแท้ของคนพวกนี้คุณผู้ชมต้องลองไปพิจารณาไตร่ตรองดูว่าใครพูดจริง พรรคก้าวไกลได้ทำหนังสือตอบไปว่าการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยบัญญัติให้มีการยกเว้นความผิดและยกเว้นโทษว่าผู้ใดติชมแสดงความคิดเห็นหรือแสดงข้อความโดยสุจริตเพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อธำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญและประโยชน์สาธารณะผู้นั้นไม่มีความผิดและความผิดในฐานลักษณะนี้ถ้าผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดพิสูจน์ได้ว่าข้อหาที่ว่าเป็นความผิดนั้นเป็นความจริงผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ สอง ประเด็นที่พรรคก้าวไกลแย้งไปและหากคุณผู้ชมพิจารณาแล้วจะเห็นถึงข้อเท็จจริงว่าสันดานของพวกนี้คิดอะไรทีนี้ค่ะอยากจะให้ทบทวนประเด็นแรกที่พรรคก้าวไกลเสนอแล้วต่อไปว่าผู้ใดติชมแสดงความคิดเห็นหรือแสดงข้อความโดยสุจริตแสดงความคิดเห็นติชมโดยสุจริตเพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อธำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญหรือประโยชน์ของสาธารณะผู้นั้นไม่มีความผิด องค์ประกอบแยกไว้แบบนี้ผู้ใดแสดงความเห็นหรือติชมโดยสุจริตในข้อหนึ่งข้อสองเพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สาม เพื่อธำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญ สี่ เพื่อประโยชน์สาธารณะผู้นั้นไม่มีความผิดทั้งสี่ข้อไม่มีข้อไหนเลยที่จะรักษาหรือปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นการเขียนเพื่อย้อนกฎหมายเดิมเพื่อเปิดช่องให้คนที่กระทำความผิดแสดงความเห็นหรือติชมโดยสุจริตเพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สำหรับคำว่าอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นเป็นแค่คำขยายของคำว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาต่อองค์พระมหากษัตริย์เลยและขยายความอีกเพื่อธำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์สาธารณะผู้นั้นไม่มีความผิดนั่นก็หมายความว่าจะต้องเป็นไปในทางที่ถ้ารักษาและรัฐธรรมนูญก็ไม่มีความผิดเพราะเป็นประโยชน์สาธารณะ กฎหมายเดิมเขียนเอาไว้เพื่อคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ก้าวไกลบอกว่าแก้แต่นี่ไม่ใช่การแก้แต่เป็นการยกเลิกกฎหมายเดิมและเขียนกฎหมายใหม่เปิดช่องให้ทิ่มแทงทำร้ายโจมตีด้วยข้อมูลที่บิดเบือนได้และมีการขยายคำว่าเพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยเหมือนเวลาที่มาพูดกันถึงเรื่องการรัฐประหารนั่นเองแล้วโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ว่าอยู่เบื้องหลัง ประเด็นต่อมาที่บอกว่าผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดพิสูจน์ได้ว่าข้อหาที่ว่านั้นเป็นความผิดเป็นความจริงพูดเล่นไม่ต้องได้รับโทษหนักก็หนักเข้าไปอีกเวลาขึ้นศาลไปพิสูจน์ความแล้วจะให้องค์พระมหากษัตริย์ต้องลงมาพิสูจน์ปกป้องพระองค์เองอย่างนั้นหรือประชาธิปไตยแบบไหนเพื่อตอบสนองอารมณ์ตอบสนองความอยากและสันดานตัวเองที่กล้าเขียนกฎหมายเสนอมาเช่นนี้ ก้าวไกลบอกอีกว่าทั้งนี้เพราะบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญที่ว่าองค์พระมหากษัตริย์ดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะนั้น ก้าวไกลเขียนและขยายความว่ามีความมุ่งหมายเพียงเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติให้แก่องค์พระมหากษัตริย์ส่วนผู้ใดละเมิดมิได้มิได้หมายถึงการห้ามแสดงความคิดเห็นต่อองค์พระมหากษัตริย์แต่หมายความว่า พระมหากษัตริย์ไม่อาจถูกกล่าวหาหรือฟ้องร้องได้เพราะในมาตราหกของรัฐธรรมนูญได้เขียนไว้ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆไม่ได้พวกนี้ก็เอาข้อนี้มาอ้างว่าเรามีปัญหาอะไร แต่การที่พวกคุณคิดว่ามีสิทธิ์จะวิพากษ์วิจารณ์ภายใต้ข้ออ้างที่บอกว่าจะทำโดยสุจริตเพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเพื่อธำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์สาธารณะนั้นเหมือนที่พวกคุณทำแล้วไม่มีความผิดนั่นแหละยิ่งกว่าการฟ้องร้องเพราะเมื่อเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลก็เอาเรื่องนี้ไปพิสูจน์ในศาลแล้วองค์พระมหากษัตริย์ท่านจะต้องลงมาทำการพิสูจน์กับพวกคุณได้หรือนี่คือสิ่งที่พวกนี้คิด ภายใต้ความสลับซับซ้อนของข้อกฎหมายเราจะให้เห็นภาพกันชัดๆค่ะว่าพวกนี้คิดอย่างไร แล้วที่ยิ่งไปกว่านั้นไปนำข้ออ้างที่ว่ากฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองมีต้นแบบมาจากกฎหมายลักษณะอาญารศหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมาตราเก้าสิบแปดซึ่งได้บัญญัติขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าซึ่งอยู่ในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อำนาจของพระมหากษัตริย์เด็ดขาดพระราชดำรัสเป็นคำตัดสินพระราชดำรัสเป็นสิ่งที่ชี้เป็นชี้ตายกับทุกคนได้แต่ทำไมไม่ตั้งคำถามว่าพระองค์ท่านบัญญัติเป็นกฎหมายขึ้นมาทำไมเมื่ออำนาจทั้งสิ้นทั้งปวงอยู่ที่พระองค์ท่านกฎหมายลักษณะอาญารศหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนี้ถ้าเปรียบเทียบเป็นพศก็คือพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบมาถึงวันนี้ก็หนึ่งร้อยสิบสี่ปีบัญญัติขึ้นเพื่อที่จะให้สังคมไทยได้เห็นชัดเจนต่อสถานะของพระมหากษัตริย์ซึ่งคนพวกนี้ก็ชอบพูดกันไปว่านั่นไงเห็นไหมระบบกษัตริย์แต่พระองค์ท่านตราเป็นกฎหมายขึ้นก็เพื่อที่จะให้คนไทยได้ชัดเจนทำแบบนี้ถึงมีความผิดก็แสดงว่ามีการกระทำอื่นๆต่อพระมหากษัตริย์ที่ไม่เป็นความผิดซึ่งก็แบบเดียวกันกับกฎหมายปัจจุบันก็คือมาตราหนึ่งหนึ่งสอง กฎหมายลักษณะอาญารศหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหมวดกระทำความผิดอยู่ในภาคสองว่าด้วยลักษณะความผิดส่วนที่หนึ่งว่าด้วยความผิดประทุษร้ายต่อพระเจ้าอยู่หัวและพระราชอาณาจักรหมวดที่หนึ่งความผิดประทุษร้ายต่อพระบรมราชสกุล ภาษากฎหมายเป็นภาษาโบราณผู้ใดกระทำการประทุษร้ายต่อองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดีสมเด็จพระมเหสีก็ดีมกุฎราชกุมารก็ดีต่อผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในเวลารักษาราชการต่างพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดีท่านว่าโทษของมันถึงต้องประหารชีวิต การประหารชีวิตนั่นก็คือมาตรา เก้าสิบเจ็ด มาตรา เก้าสิบแปด ที่ว่าผู้ใดทนงองอาจแสดงความอาฆาตมาตร้ายหรือหมิ่นประมาทต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดีสมเด็จพระมเหสีก็ดีมกุฎราชกุมารก็ดีต่อผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในเวลารักษาราชการต่างพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดีท่านว่าโทษของมันถึงจำคุกไม่เกินกว่าเจ็ดปีและปรับไม่เกินกว่า ห้าพัน บาทด้วยอีกโสดหนึ่ง เวลานั้นอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์พระองค์สามารถที่จะตัดหัวใครหรือสั่งประหารพระองค์บัญญัติให้ชัดว่าการกระทำความผิดแบบนี้ถือเป็นความผิดนั่นแสดงว่ามีการกระทำอีกที่นอกเหนือจากนี้ไม่เป็นความผิดจากแต่เดิมพระมหากษัตริย์แต่ต้องไม่ได้ทุกรูปแบบ วันนี้ไม่ได้มองในมุมแบบนี้ลากจูงเอามาเพื่อประโยชน์ในคำอธิบายตัวเองดังนั้นเรามาดูกันว่าพรรคก้าวไกลจะเดินอย่างไรต่อไปมีคำแนะนำค่ะพิธาต้องลาออกจากสสและไปร่วมมือกับปิยบุตรกับธนาธรเช่นเดียวกับที่สุเทพเทือกสุบรรณถาวรเสนเนียมชวนพรรคพวกพรรคประชาธิปัตย์ออกมาคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอยแบบนั้นเขาเรียกว่ากล้าหาญพิธาลาออกมานำม็อบนำมวลชนปลุกเร้าเองเรามีแบบอย่างมาแล้วในการต่อสู้ทางการเมืองของคนที่มีความกล้าหาญทางการเมืองไม่อย่างนั้นพิธาก็จะเป็นแค่คนขี้ขลาดเหมือนกับที่ปิยบุตรและธนาธรเป็น